หมดแล้วเหรอวะ ข้างหลังยังไม่เสร็จเลยอะ
ใช่จ๋าไหมครับ
เออค่ะ พี่มิง มาตรงเวลาจังเลยนะคะ
ตรงเวลาสิครับ เวลาพี่เจอคนที่พี่ชอบพี่ก็ต้องมาตรงเวลา ยิ่งเป็นคนพิเศษแบบจ๋าแล้วเนี่ยไม่พลาดแน่นอนครับ
แหม ปากหวานจังเลยนะคะ จะโดนจับได้ไหมเนี่ยว่าเป็นชุดกระดาษ
อะไรนะครับ
เออ ไม่มีอะไรค่ะ เออชุดหนูสวยไหมคะ
โห จ๋าใส่ชุดสีแดงเนี่ย สวยมากเลยนะพี่ชอบ ไหนพี่ขอดูชุดสวยๆของจ๋าหน่อยสิ
เออพี่มิงคะ เรารีบไปกันเถอะค่ะเดี๋ยวรถติดนะคะ
จริงด้วยไปสิจ๊ะไป งั้นเดี๋ยวพี่เปิดรถให้นะจ๊ะ
ค่ะ เออพี่มิงคะหนูว่า หนูนั่งท้ายรถดีกว่าค่ะ
เอ้าทำไมล่ะจ๋าไม่อยากนั่งข้างพี่เหรอ
พอดีว่าพ่อหนูสอนมาค่ะว่าถ้าขึ้นรถกับคนที่ยังไม่สนิทเนี่ยให้นั่งท้ายรถไปก่อน ไว้เราสนิทกันมากกว่านี้นะคะ
ได้สิจ๊ะงั้นเดี๋ยวพี่เปิดให้ไป
ขอบคุณค่ะ
เออ จ๋าแน่ใจใช่ไหมจ๊ะจะนั่งตรงนี้อ่ะ
แน่ใจสิคะสบายมากเลยค่ะพี่มิงหนูนั่งบ่อยพี่มิงไปเถอะค่ะไป ลำบากจังวะ
อ้าว นี่ ทำไมมีคนเอากระจกมาวางตรงนี้ด้วยอ่ะ ป้ายอะไร นี่คืออนาคตของคุณ
แค่แดนสวัสดีครับ
อะไรอ่ะ
กระจกใบนี้จะทำให้คุณมองเห็นอนาคตของคุณในอีกสิบปีข้างหน้า
นี่ ลองดูไหมจ๋า พี่อยากรู้ว่าว่าอนาคตวันข้างหน้าอีกสิบปีของเรามันจะเป็นยังไงอ่ะเนอะ
อนาคตของเราเหรอคะ
ใช่จ้ะ ผมอยากเห็นอนาคตของผมกับแฟนแล้วครับ
ได้เลยครับงั้นเชิญพวกคุณขยับเข้ามาใกล้ๆกระจกหน่อยนะครับ เดี๋ยวกระจกเนี่ยจะทำงานของมันเอง
อะไรอ่ะ ทำไม ทำไมสภาพฉันในอนาคตมันยาจกแบบนี้อ่ะ ไม่จริงอ่ะ พี่ก็รวยนี่แล้วทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะ ฮะแน่แกเป็นมิจฉาชีพใช่ไหมอ๋อคิดจะมาหลอกเอาเงินแกง่ายแบบนี้เลยดิ
คุณจะคิดยังไงก็แล้วแต่คุณเลยนะครับแต่กระจกใบนี้ ทำนายอนาคตไม่ผิดเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่จริงอ่ะฉันไม่เชื่อ ไหนขอลองอีกรอบสิพี่มิงเราไปก่อนค่ะ ไม่จริงอ่ะไม่จริง ฉันต้องไม่จนแบบนี้พี่มิงเราไปกันเถอะค่ะไป
เดี๋ยวก่อนสิจ๋าถ้างั้น ผมขอลองดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิครับ เห็นไหมล่ะครับว่าจะดูยังไงเนี่ยอนาคตของพวกคุณก็ยังเป็นเหมือนเดิม เพราะนี่คือ อนาคต ของพวกคุณ คนละห้าร้อยบาทครับ สองคนก็ หนึ่งพันบาท
นี่ครับ
ขอบคุณครับ ชาดา
เขาหายตัวไปได้ยังไงอะ ไม่จริงใช่ไหมพี่มิงพี่มิงเราจะไม่จนแบบนั้นใช่ไหมฮะในอนาคตเราจะไม่ลำบากใช่ไหม
จ๋าจ๋าใจเย็นก่อนนะครับ อนาคตเนี่ยจ๋าไม่ต้องไปสนใจหรอกนะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนรักไงนะครับ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ หนูคงไปต่อกับพี่ไม่ได้แล้วค่ะ
ทำไมล่ะครับ
ก็หนูลำบากมาทั้งชีวิตแล้วนี่คะหนูไม่อยากลำบากอีกแล้วอะ
แต่ จ๋าถ้าเกิดว่าเราสองคนช่วยกันทำมาหากินเนี่ยมันไม่มีวันล่มจมหรอกนะ นะ
ไม่เอาอะหนูไม่อยากคบกับคนจนที่หนูต้องมาคบกับพี่อะก็เพราะเงิน ต้องขอบคุณกระจกเนี่ยเนี่ยที่ทำให้รู้ว่าว่าอนาคตจะเป็นยังไง
จ๋าจ๋าคือคือพี่รู้นะแต่ พี่รักจ๋ามากเลยนะพี่อยากใช้ชีวิตอยู่กับจ๋านะครับ
อีไม่เอาอ่ะหนูไม่อยากทนกัดก้อนเกลือกินหรอกนะ
ได้ ถ้าจ๋าไม่อยากใช้ชีวิตอยู่กับพี่ก็ได้ครับ <laughs> เพราะว่าพี่ก็ไม่อยากใช้ชีวิตอยู่กับจ๋าเหมือนกันจ๋าฟังพี่ ทุกอย่างที่จ๋าเห็นเนี่ยคือการจัดฉากของพี่พี่สร้างขึ้นมาเอง คนนั้นน่ะเหรอก็คือโจน้องชายของพี่เป็นนักมายากล จ๋าคงคิดว่าพี่โง่มากเลยสินะที่ดูไม่ออกว่าชุดที่จ๋าใส่เนี่ยมันเป็นกระดาษ
พี่มิง นี่แล้วพี่ทำแบบนี้ทำไมอะ
พี่ก็จะได้รู้ไง ว่าคนที่พี่เลือกเขานิสัยยังไง
พี่มิงคะหนูว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ หนู หนูหนูสามารถอยู่กับพี่ได้ค่ะไม่ว่าอนาคตของพี่จะเป็นยังไงหนูจะอยู่กับพี่ตลอดไปเลยค่ะ
พอนะจ๋า ทุกสิ่งที่จ๋าทำเนี่ยมันชัดเจนแล้วนะ พี่ไม่มีวันคบกับผู้หญิงที่หน้าเงินแบบจ๋าหรอก
พี่มิงพี่มิงหนูขอโทษนะคะให้โอกาสหนูนะนะ
ก็บอกให้ปล่อยไง พี่ไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นแหละ ออกไปได้ละไป
คุณมิ้งคุณมิ้งคะคุณมิ้ง
โอ้ยจะมาทำไมก็บอกให้ไปไง
คุณมิ้ง ทำไมต้องตะโกนใส่กันด้วยล่ะคะแค่ฉันวิ่งมาเนี่ยฉันแทบจะสะดุดล้มลงไปอยู่แล้วนะคะ
หวานเหรอ ขอโทษทีนะหวานคือว่าฉันนึกว่าเธอเป็นผู้หญิงคนนั้นน่ะ แล้วนี่มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะฉันก็แค่จะเอาเอกสารมาให้คุณมิ้งเซ็นนะคะ คุณมิ้งคะ กระจกนี่อะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกหวาน
คุณมิ้งคุณมิ้งดูสิสภาพคุณมิ้งแล้วก็ฉันในกระจกอ่ะทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
ช่างมันเถอะน่า เออหวานฉันมีอะไรอยากจะถามหน่อยอะ ถ้าเกิดว่าเราสองคนคบกันแล้ว สภาพเราเป็นแบบนี้เธอรู้สึกยังไงหรอ
ก็ไม่คิดยังไงค่ะ ฉันอะชอบทำงานถ้าเกิดว่าเราคบกันฉันก็ไม่ปล่อยให้คุณมิ้งอยู่ในสภาพแบบนี้หรอกค่ะไม่ว่าคุณมิ้งจะรวยจะจนฉันก็ไม่สนใจ ว่าแต่คุณมิ้งถามทำไมเหรอคะ
อ๋อเปล่าหรอก แค่อยากจะถามว่า วันนี้ว่างไหมไปทานข้าวกัน
บ้าค่ะคุณมิ้ง นี่คุณมิ้งจีบฉันหรอคะ แต่ยังก็เลี้ยงด้วยนะ
ได้สิงั้นไปเลยไหม
ค่ะไป
ฮะ พิการเหรอ หมายความว่ายังไงอะ
คุณเดินไม่ได้เหรอครับ นี่ไม่สมประกอบขนาดเนี้ยยังกล้าเรียกสินสอดแพงๆอยู่เหรอวะ
เออว่ะ หน้าก็สวยนะ นอกจากขาจะพิการแล้วเนี่ยยังมีอย่างอื่นอีกไหม หรือว่าเป็นใบ้
ฉันไม่ได้เป็นใบ้ และฉันก็ไม่ได้อยากแต่งงานให้ไปเป็นภาระใครด้วยแต่ที่ฉันยังอยู่ตรงนี้เพราะว่าฉันอยากจะหาใครสักคนที่รักฉันจากใจจริง ไม่ใช่เพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกของฉัน
เอาละค่ะ ตอนนี้ เราก็ได้สแกนฝั่งเจ้าสาวเสร็จแล้ว ต่อไปก็สแกนฝั่งเจ้าบ่าว สแกนต่อเลยดีไหมคะ
ทำไมพวกเราต้องสแกนด้วยไม่เห็นบอกไว้เลยนี่
ใช่แล้วไอ้เครื่องบ้านเนี่ยจะสแกนเห็นอะไรบ้างก็ไม่รู้
หรือว่า คุณโจ กับคุณริวเนี่ย ไม่กล้า
ทำไมฉันจะไม่กล้าล่ะ ไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว
ใช่ฉันอ่ะครบสามสิบสองไม่พิการขาดขาดเกินเกินแน่นอน
เอาละครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย เริ่มกันเลยครับ เอ้ยคุณคุณ ไหวไหม
ค่ะ
เอมี่ พี่ว่านั่งวีลแชร์ดีกว่านะ
ได้ค่ะพี่พลอย
แหม ทำดีเอาคะแนนเลยนะ อยากจะมีเมียรวยกับเขาทั้งทีเนี่ยแต่ดันมีเมียพิการ ลำบากจริงๆ
ถ้าไม่ติดว่ารวยอะนะฉันไม่อยู่ตอนนี้หรอก
ใครจะเป็นคนแรกดีคะ
ไปดิปวดดีนะเฮ้ย อะไรกันวะ
คุณริวเป็นคนแรกนะคะ เฮ้ย มัน เล็กกว่าตักปอกกี่นะคะเนี่ย
เห็นขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไหนว่ามั่นใจอะไรนักหนาที่แท้ก็แค่ตักบอกกี้
ไอ้ เล็กพริกขี้หนูไงวะเล็กสั้นขยันซอย เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะรอดูพวกแกแล้วกัน
ไอ้กระจอกเอ้ย
เอาละค่ะ ถือซะว่ากล้าหาญมากนะคะที่เสนอตัวมาเป็นคนแรก คนต่อไปเลยค่ะ
เดี๋ยว ค่อยเอง ไปไป
อะไรวะ
ไม่ต้องแย่งกันหรอกค่ะ ได้สแกนทุกคนแน่นอนคุณอาร์มรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ไม่มีใครสู้ผมได้อยู่แล้วสแกนเลย
ทำไมมันแปลกๆอะคะ
ทำไมขนมปังมันถึงมีแค่ห้าก้อนล่ะคะ
ลืมวาดอีกก้อนได้ไงวะเนี่ย
คุณว่าอะไรวะวาดซิกแพคให้ตัวเอง ดูเล่นกับกูอีก
นึกว่าอะไร ขนมปังเหรอวะ
ปากดีหน่อยเลยตาแกแล้ว
คนสุดท้ายแล้วนะคะ
ไม่ต้องหรอกครับ เดี๋ยวผมถอดเอง
ถอดเสื้อผ้าเองเลยเหรอคะ
เฮ้ยไรจุกว่ะ
ไม่มี ไม่มีจะกล้าโชว์อีกแล้ววะ
ผมเป็นคนพิการตั้งแต่เกิดครับ แล้วก็ผมไม่เห็นว่ามันจะเสียหายตรงไหนที่ผมเปิดเนี่ยผมก็ยอมรับความจริงต่อให้คุณจะสแกนลึกแค่ไหนเนี่ย ผมก็ยอมครับ
คุณนี่กล้าหาญจังเลยนะคะ
กล้าหาญเหรอ แบบนี้น่ะเรียกหน้าอายมากกว่าไหม
งั้นวันนี้อ่ะเราก็ได้เนื้อคู่ที่เหมาะสมกันแล้วดิ คนหนึ่งพิการไร้จุกอีกคนหนึ่งพิการเดินไม่ได้
เน่ ทุกคนก็ต่างมีข้อบกพร่องกันทั้งนั้นน่ะไม่เห็นจะมีใครเลิศเลอ perfect อะไรเลยแล้วยังจะกล้ามาเหยียดน้องสาวฉันอีกนะ
ก็ข้อบกพร่องของพวกฉันเนี่ย มันอยู่ใต้ร่มผ้าไงไม่ได้สังเกตง่ายให้อายสายตาคนอื่นมึงสาวทำไง
ใช่ พาไปไหนเนี่ยก็คงขายหน้าแย่แหละ
เดี๋ยวนะครับ ผมก็ไม่เห็นว่าการพิการของเขาเนี่ยจะทำให้ขายหน้าคนอื่นอีกอย่างเอมมี่ เขาไม่ได้ทำชั่วหรือว่าทำไม่ดีนี่อีกอย่างคุณเอมมี่เขาไม่ได้อยากเกิดมาเพื่อจะพิการแบบนี้นี่
อ๋อ นี่ ที่เข้าใจกันเนี่ยเพราะว่าหัวอกเดียวกันใช่ไหม พิการเหมือนกันไง
กูทนไม่ไหวกับมึงแล้วไหม
เอาไปเลยเฮ้ย
มึงดูถูกคนอื่นมากใช่ไหมเอาสักทีไหม
เฮ้ยมาเดี๋ยวเอาดิเอาดิเอาดิ
ฉันไม่เลือกใครทั้งนั้นแหละ เอาไป ถือว่าเป็นค่าเสียเวลาที่มาคัดเลือกเป็นเจ้าบ่าวฉันวันนี้
ให้จริงเหรอวะเนี่ย
งั้นก็
มา
งั้น
กูหนีไปไปหนีไปไป
คุณเอมี่ครับคุณเอมี่ครับเดี๋ยวครับคุณเอมี่เดี๋ยวเดี๋ยวครับ คุณเอมี่ครับ ที่ผมทำไปเมื่อกี้ผมไม่ได้เสแสร้งนะครับผมจริงใจนะครับ
ฉันรู้ค่ะ เพราะคุณเป็นคนเดียวที่ไม่พูดจาดูถูกฉัน แถมยังแก้ต่างให้ฉันด้วย
แต่ ทำไมคุณถึงไม่เลือกผมล่ะครับ
เพราะว่า คนอย่างฉันไม่คู่ควรกับคนดีๆอย่างคุณหรอกค่ะ
คุณเอมี่ คุณอย่าเอาคำพูดพวกนั้น มาบั่นทอนจิตใจตัวเองสิครับ ผมจริงใจกับคุณนะ แล้วก็ ผมชอบที่คุณเป็นแบบนี้ อีกอย่าง ผมไม่ได้สนใจเงินทองพวกนั้นด้วย
แล้วคุณต้องการอะไรล่ะคะ ผู้หญิงที่ดีๆที่ไม่พิการเหมือนฉันก็มีอีกตั้งเยอะ
คุณเป็นผู้หญิงคนแรกนะครับ ที่เห็นในตรงนี้ แล้วคุณก็ไม่รังเกียจผม ผมประทับใจมากเลยนะครับ
แค่นี้เองเหรอคะ
ไม่แค่นี้หรอกครับ แต่คุณน่าจะเข้าใจนะครับ ว่ามีคนรับในสิ่งที่เราเป็นได้เนี่ย มันรู้สึกดีแค่ไหน คุณนิมี่ครับ ตอนนี้ไม่ถึงขั้นแต่งงานหรอกครับ แต่ว่า ผมขอโอกาสจีบคุณได้ไหมครับ
ได้สิคะ
จริงเหรอครับ เย้
นี่แกเอาเงินอะไรมาให้ฉันเนี่ยทำไมเป็นแสบๆคันๆแบบนี้วะ
ทั้งแสบทั้งคันไปหมดแล้วโว้ย
เอมมี่ ไอ้พวกเนี้ยมันจุบเงินที่เอมมี่ให้ไปแล้วพวกมันก็กลายเป็นอย่างนี้เลยอะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่เงินทาพริกแดงแบบแสบๆคันๆสำหรับไอ้พวกปากหมาชอบพูดจาเหยียดหยามคนอื่นก็สมควรโดนแบบนี้แล้วนี่
สมน้ำหน้า ไอ้พวกปากหมา
ปลาหมอตายเพราะปากจริงๆนะ
พี่โจมาทำไงดีอะ
เสียงอะไรอะคะ ว้าย นี่มันวีลแชร์ของเมียพี่โจนี่ มันแปลว่าเมียพี่โจต้องอยู่บ้านสิคะ
คงไม่ใช่หรอกจ้ะ ถ้ามันอยู่บ้านจริงเนี่ยมันก็ต้องนั่งอยู่วีลแชร์สิ มันเดินไม่ได้สักหน่อย ตอนนี้มันก็คงไปที่โรงพยาบาลที่ไหนสักที่นี่แหละไปตรวจตามันไม่ต้องไปสนใจหรอกจ้ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เองอะ แล้วพี่โจจัดกระเป๋าหรือยังคะที่เราคุยกันว่าจะไปเที่ยวญี่ปุ่นพี่โจไม่ได้ลืมใช่ไหม
พี่จะลืมได้ไงล่ะจ๊ะ ก็น้องจ๋าเป็นคนสำคัญของพี่นี่ พี่จัดกระเป๋าไปให้จ๋าเรียบร้อยแล้วจ้ะ
งั้นดีเลยค่ะงั้นเราไปที่สนามบินกันดีกว่าหนูตื่นเต้นจะแย่แล้วอะ
ได้สิจ๊ะงั้นเราไปเลย
ค่ะ
โอ๊ย ทำไมมันหนักจังวะ จ๋า มาช่วยพี่หน่อย
ค่ะ
โอ้ย เงินเราทั้งนั้นเลย
โอ้ย กระเป๋าหนักจังเลยนะคะพี่โจ สงสัยว่าคงจะเอาเงินใส่ไว้ให้หนูไปช้อปปิ้งใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่จ้ะเงินทั้งนั้น แหม ยังไม่ทันได้กันสักครั้งนี่มึงหวังสูงเชียวนะ
อะไรนะคะพี่โจ
อ่ะอ้าวเปล่าจ้ะ ขึ้นรถกันดีกว่าจ้ะ
ค่ะ
Yes เราจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศกันแล้วนะจ๊ะ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมล่ะ
พวกโง่เอ้ย กระเป๋าใบใหญ่โตไม่รู้เรื่อง เงินเยอะมากล่ะ จะเอาให้หมดเลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะคะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ผมไม่ใช่เงินเหรอวะ โอ้ยน้ำหวาน น้ำหวานนี่เองอะ
เอ้า พี่มิ้งเองเหรอคะ
เนี่ยน้ำหวาน แล้วมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะพี่ก็นึกว่าในกระเป๋ามีเงินอีก
พี่โจเนี่ยนะจะมีเงินสมองมันมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันๆนะมันมีแต่ไอ้จ้อนเที่ยวไว้เรื่องฟันสาวก็แค่นั้นแหละขนาดหนูปลอมพิการปลอมตาบอดมันยังดูไม่ออกเลยอะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่ว่า รีบตามไปหามันดีกว่า
ค่ะ มันจะมีรถผ่านมาแถวนี้บ้างไหมอะ
นั่นสิ
เงิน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  เงินเงินเงินเฮ้ยกระเป๋ากระเป๋าฉันหายไปไหนวะ
เฮ้ยหายไปจริงๆด้วยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิกระเป๋ากระเป๋าฉันอยู่ในนั้นพาสปอร์ตอะไรอยู่ในนั้นหมดเลยนะเว้ยหยุดก่อนเฮ้ย เฮ้ย
ไอพี่โจแล้วเราจะไปกันยังไงฮะไอ้โง่ไอ้โจว่าจะได้ไปไหมเนี่ย
โอ้ย เจ็บนะจ๊ะ เฮ้ย
ยังไม่ทันไรก็ตีกันแล้วเหรอ น่าสงสารจริงเลยเนาะ
ใช่ น่าสงสารจังเลยนะ นี่นอกจากเรื่องนอกใจคนเนี่ยทำอะไรเป็นบ้างเหรอครับคุณโจ
ไอ้มิง หวานนี่พวกแกมาได้ยังไงฮะ แล้ว หวาน หวานไม่ได้ประสบอุบัติเหตุจน ขาพิการเดินไม่ได้ตาบอดเหรอ
ก็ใช่ไงไอ้โง่ คนโง่ๆอย่างแกเนี่ยคิดอะไรดีๆไม่ได้หรอกนอกจากเรื่องบ้ากาม
แกจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรวะ
หุบปาก นี่ ถ้าน้องสาวฉันไม่ทำแบบนี้ ก็โดนแกหลอกฟรีๆสิ
พี่มิง ทำไมอ่ะ ทำไมพี่โจต้องนอกใจหนูด้วยทำไมเขาไม่พูดกับหนูตรงๆหนูจะได้แก้ไขถูกไหมคะ
โอ้ยน้ำหวาน นี่ป่านนี้แกยังร้องไห้ฟูมฟาย วิ่งไล่ตามผู้ชายที่นอกใจแกอยู่เหรอฮะ คือแกไม่ได้ผิดมันต่างหากที่ผิดมันนอกใจแกนะเว้ย
ผิดสิ ถ้าหนูดีจริงอ่ะ พี่โจเขาก็คงไม่นอกใจหนูแบบนี้
แกนี่นะอยู่นี่แป๊บนึงเดี๋ยวมา
พี่มิงทำอะไรอ่ะ จะทำอะไรอะคะ
อืมอืม อืม มานี่มานี่มานั่งนี่ อ่ะนั่งไป ไม่ต้องพูด นั่งไป
อะไรของพี่มิงเนี่ยหนูงงไปหมดแล้วนะ
เออนิ่งๆก่อน หลับตา
ฮะ อะไรของพี่มิงเนี่ย
เอออยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆฮะเรียบร้อย เอาแบบนี้แหละทีเนี้ยแกก็ปิดตาแล้วใช้หูรับฟังบ้างนะเพื่อแกจะได้ตาสว่างสักที
ฮะ ปิดตา เพื่อที่จะได้ตาสว่าง
อืม
ถ้าฉันไม่ทำตามที่พี่ชายของฉันบอกไว้ ฉันก็คงโดนคนโง่อย่างแกนอกใจแถมยังจะโทษตัวเองว่าฉันเป็นคนผิดอีกด้วยแล้วฉัน ก็จะยังไม่ได้เงินชดเชยนี่อีกด้วย
อีหวานนี่แกเอาเงินฉันไปหมดเลยเหรอ
ใช่ไง แกทั้งนอกกายนอกใจน้องสาวของฉัน โดนไปแค่เนี้ยก็ถือว่าเหมาะสมแล้วนะเอ๊ะ หรือว่าไม่พอต้องให้น้องสาวของฉันเนี่ยฟ้องแก
นี่มันปล้นกันชัดๆนี่หว่า
ไม่ใช่แค่นั้นนะ ทั้งโฉนดที่ดินรถฉันไปทำเรื่องให้เป็นของฉันหมดแล้วเพราะว่าฉันมีเอกสารทั้งหมด
กลับบ้านกันเถอะหวานกลับไปมีความสุขกันเถอะนะ ทนอยู่กับไอ้พวกประสาทนี่มันนานมากพอแล้ว
ค่ะ อ๋อ ถ้าอยากได้คืนเนี่ย ก็ไปทำเรื่องฟ้องเอาเองนะคะ แต่ต้องหาทนายเก่งๆหน่อย
ใช่พอดีว่าทางบ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ทุกที่เลยนะ ไม่ว่าแกจะพาเมียน้อยมากี่คนกี่คนก็เห็นหมดทุกคน
อืม
ไอ้พี่โจนี่แกไม่ได้มีฉันคนเดียวเหรอฮะ
เฮ้ย มันตายอย่างได้ยากอย่างนี้หวะ
ไอ้ชั่วไอ้เจ้า
ว่าตายแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย